ได้รับแจ้งว่าพัสดุของคุณนภพรเป็นผิดกฎหมาย
จะ add ดีไหมนะ หรือไม่ add ดี โอ้ add ดีกว่า อุ๊ย ผู้ใดโทรมาเนี่ย หรือว่าสิเป็นขนส่ง ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่คุณนภพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขนส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่ามีเจ้าหน้าที่ขนส่งแองกี้เบิร์ดค่ะ ไม่ทราบว่าคุณได้สั่งของกับทางเราไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอดีว่ามีพัสดุมีปัญหานะคะ เราได้รับแจ้งว่าพัสดุของคุณนภพรเป็นผิดกฎหมาย ตอนนี้เลยถูกเก็บไว้ที่สนบางรักค่ะ
เออคงไม่สะดวกค่ะ พอดีว่าไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพค่ะ อยู่ที่สารคามค่ะ แล้วต้องทำยังไงคะ
ตอนนี้ก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ พอดีว่าลูกค้าต้องติดต่อไปในไลน์นี้ค่ะ เจ้าหน้าที่จะเป็นคนตรวจเองค่ะ คุณนภพรมีกระดาษไหมคะ
อ่ามีค่ะ
งั้นจดตามอันนี้นะคะ
ค่ะ
C
ค่ะ
C 4 1 1
ค่ะ
C 3 MT
ค่ะ
3 R จดทันไหมคะ
ทันค่ะ
งั้นโทรไปตามนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ จะ add ดีไหมนะ หรือไม่ add ดี โอ้ add ดีกว่า
อ้าวทำอะไรเพื่อน
เนี่ยดูสิฉันกำลังคุยกับตำรวจอ่ะเพราะว่ามีคนโทรมาหาฉันว่าพัสดุที่ฉันสั่งมันผิดกฎหมายอ่ะ
ไหนไหน
ดูดิ
โอ้ย โอ้ยรู้ไหมเนี่ยเขาหลอกเราเนี่ยเขาหลอกเอาข้อมูลเราเนี่ย
จริงเหรอแต่เขามีข้อมูลฉันครบเลยนะ
จริง เอาเขาจะไปเอามาจากไหน ไม่เอะใจบ้างเหรอ
อุ๊ย จริงด้วย ทำไงดีอ่ะแต่ฉันบอกเขาไปแล้วอ่ะ
นี่จะบอกแอปนี่โหลดแอปนี้มามันจะเป็นเตือนว่ามีลิงก์แปลกลิงก์อันตรายพวกไวรัสกับเบอร์แปลกหน้ามันจะเตือนเราเว้ย
จริงเหรอเดี๋ยวฉันโหลดแป๊บตอนนี้
ลองโหลดดูลองโหลด
โอเค เดี๋ยวโหลดแป๊บ
โหลดมา
โอเค นี่ไงโหลดมาแล้ว
โหลดมาเนี่ย เวลามีคนโทรมาเนี่ยจะได้แจ้งเตือน
เลิศอ่ะโอเคโอเค
เนี่ยไลน์เขาก็บล็อกไปเลยลงข้อมูลของเรา
โอ้ยโอเคโอเคเนี่ย
ทีหลังก็อย่าไปให้ใครหลอกได้เข้าใจไหมเวลาใครโทรมาน่ะหัดเอะใจบ้าง
โอ้ยโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรก็ช่วยๆกัน
โอเค ดูดิมีคนโทรมาอีกแล้วฉันว่าต้องเป็นมิจฉาชีพอีกแน่เลย
เห็นเขาฮิตฮอตกันอยู่เขาด่ามิจฉาชีพ
โทรมาทำไมอีกไม่ให้หลอกเราโว้ย
พี่ครับผมมาส่งพัสดุจากปากซอยนี้ครับ
เฮ้ย
อืมขอโทษค่ะเดี๋ยวลงไปรับนะคะ
มีพัสดุจริงๆ
อืมเดี๋ยวฉันไปรับพัสดุก่อนนะ
ไปรับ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 
ขอโทษนะคะพี่เผลอด่าอันนี้ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ หรือยัง